โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราต่ออีกรอบหนึ่งครับ ต่อใน world ที่เก้าด่านที่หกนะครับ ต่อคลิปที่แล้วเลยฮะ นี่ ได้ตัวที่งานหนึ่งตัวเองอะ น้องโยมิมา น้องโยมิขึ้นสองดาวแล้วกันสามดาวด้วย อ่าเทิร์นแรกได้สี่ เว็บแรกได้สี่ดาวกด skill ไปแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็รีแล้ว หาตัวแทงไอ้หาตัวโคเอดีกว่ามั้งผมว่า ไม่ไม่มี เดี๋ยวแล้วได้ skill น้องโยมิไปแล้ว หวังว่าจะยืนไหวกันนะ วิยังไม่ได้ตัดได้ได้อยู่ฮิวมาอยู่ฮิวมาอยู่ น้องโคเอไม่อยู่ลำบากเหมือนกันเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นมือเลยอ่ะ มีคีเลยอ๋อนี่ไงน้องน้องโคเอมาแล้ว อ่า ถ้าได้คิวน้องโยมิไปเลย turn สาม เวฟ ติดเลือก turn นั่นน่ะ นี่รอบนี้ได้เหรียญเยอะ ผมว่าอันนี้คุ้มกว่านะ buff ให้น้องโยมิ ขึ้นห้าดาว โอเคกดเลย น้องโยมิ damage เกือบสองหมื่นแล้วนะถ้านับตัวเดียวอ่ะ นี่มันมีสองหมื่นได้นี่ น่าเป็นคีหรือเปล่า นี่ damage แรงแล้วเนี่ยทำตีเป็น เอ แอล อี ได้ อ่าอันนี้เพิ่ม เอ ที เค กับไอ speed น้องเขาที่สองดาวก็ยืนไหวแล้วนะ อันนี้เป็น wave สุดท้าย อ่ะคือดาวตก อ่าโคเอสามดาว สี่ อันนี้แบบไม่รู้ ใช้คือน้องโยมิไปอันนี้เรียกกระต่ายออกมา ใสๆ ถ้าแม็กพีไม่บวกเหรอปกติมันจะขึ้นหนึ่งร้อยนี่ ด่านที่เจ็ด อีกสี่ด่านแล้วก็ถึงบอสแล้วนะ อ๋อได้น้องโยมิด้วย ครับ แค่ประสบการณ์ผมว่าน้องโคเอน่าจะดีอยู่นะต้นเกม ทางพีอาร์ซินสกอร์ ครับไอมิเลียตันสองดาวน้องโยมิสองดาว ขอพักนี้ก่อนดีกว่าผมว่าเก็บเงินไว้ผมไม่รู้นะเงินมันบูทหรือเปล่า อ่านี่ damage เฉยๆดูสิเอาน้องโยมิทำไปเก้าหมื่น โยมิขึ้นสามดาวไอมิเลียตันสามดาว ว่าเอาน้องโคเอดีกว่าอันนี้ไม่อยากเสี่ยงครับแต่เผื่อมันลด ดาวรุ่งนี่ก็ ก็เป็นดวงมาผมว่าผมไม่รู้นะเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์มัน อ่าไอมิเลียตันสี่ดาวอะไรเงี้ย มัน ว่าผมเก็บไว้ใช้เวฟที่สี่ดีกว่าครับ เป็นตายใช้ skill ไป ไม่เข้าเลยไม่ stun ด้วย damage มันจากน้องน้องโยมิแล้วเนี่ย ใช่ไหมโยมิโอนิอ่ะใช่ โอ้น้องโคเอก็ damage แรงเหมือนกันเนี่ยสองแสน อ่าขึ้นสามดาวไปน้องโคเอ งั้นน้องโยมิสี่ดาวนี้ ใช้ skill ได้เรียบร้อยนี่คือบวก เอช พี กับ healing ว่ายังเหลืออีกเทือหนึ่งนะ ได้ใช้ได้คุ้มอยู่ เก็บเหรียญไว้ก่อน ไงบัฟมาเยอะ ได้เหรียญเพิ่ม สิบเหรียญเองเหรอ ไม่มีประโยชน์เลยอุ้ย สุ่มมันเยอะเนี่ย ลดเกลือมากเลยนะครับว่ารอบนี้ น้องโยมิกลาง ไม่น่าไหวออกมา ไม่ไหว ก็ตอนมันแต้มมันพลังมันโหดกว่าไง
同じよ。
โอ้ตันหนึ่งตัว เด็กกระต่ายมา
長寿様の素晴
ตอนแรกมันหกพันสามหกพันสองนะผมทำไม เอ็กซ์ พี ไม่เพิ่มเลยอ่ะ อ่าด่านเก้าจุดแปดด่านเออด่านเก้า เบอร์ที่เก้าด่านแปดครับ โอเคมาถึงแล้ว อ่าเอ้ยน้องโยมิ สวยอยู่ครับมีตัวแท้งอยู่
よろしくお願いいたします。
อ่าเอาอาวุธอุปกรณ์ไป น้องโยมิสองดาวสามดาว กดเลยแล้วกันนะครับ นี่น้องโยมิทำ damage แรงจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าเอาเจ็ด Codex ดีกว่านะครับ ได้ เอ ดี เค เพิ่มเข้ามาน้องโคเอมาแล้ว สามสิบแล้วกันนะนี่ที่ผมผมจะเหลืออีกรอบหนึ่งแล้วนะคือมันบวกโบนัสเพิ่มเข้ามาอีก นี่น้องโยมิ skill ได้แล้วโคเอด้วย อืม อ่าน้องโคเอได้รอดอยู่รอดอยู่รอบนี้ น้องโยมิใช้ skill ไปเลย ถึง turn ถึง wave ที่ห้าน่าจะ skill รีทันนะอันนี้ก็เนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย สิบห้าวิแล้วเนี่ย เอ็มเลตันสองดาว น้องโยมิห้าดาว เจ็ด Codex อีกรอบ มันน่าจะเหลือ turn หนึ่งนะให้เหลือ wave หนึ่งสิ ไม่ตีไม่เข้าเลยเนี่ยเอ็มเอตัน ตีเข้าหลักพันเอง อะไรลูกเจี๊ยบอะไรเนี่ย อ่าอุปกรณ์ ใส่ให้เอมิเดตันแล้วกัน ไม่ว่าจำได้อันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะนี่ไงไอ้ฮิเรตของดีนี่นา ดีดาวไปเอมิเดตันสามดาว ดีอีกรอบสี่ดาว ห้าดาวเฮ้ยได้ห้าดาวด้วย อ่าใส่ skill นี่น้องโยมีไปก่อนโคเอตามเข้าไป ไม่ใช่เอมิเดตันอ่าโคเอ เป็นไม่จำเป็น สามดาว เพิ่มอยู่เพิ่มอยู่เมื่อกี้มันหกพันสามอันนี้หกพันสี่ อัพของรางวัลแป๊บหนึ่งนะ ว้าวด่านลงบอสแล้ว ว่าบอสมันก็ประมาณสักแสนสี่ว่าแสนห้าได้นะบอสค่าพลัง ถือว่าไม่แย่นะขึ้นรอบนี้ เมียตันสองดาวเนี่ยน้องโยมิมาแล้ว เอสามดาว ก็ผมไปก่อนดีกว่า น้องเอสี่ดาวแล้วกันเนาะโอเคทะเลาะได้ตัวเดียว น้องเอใช้สกิลมา ระเบิด ระเบิดตุ๊กตา น้องโยมิมาสองดาว สามดาว อืมว่าปล่อยก่อนดีกว่าเนาะว่า
そちらがターゲットですね。
เออเมียตันมาสามดาว โอ้ยห้าดาว เออเออนี่ไงน้องโยมิเฮ้กดเลย สกิลไปน้องโคเอ น้องน้องโคเอ damage ห้าแสนแล้วนะแค่สกิลเนี่ย น้องโยมิโอ้ นี่ถ้าลงนี่มัน เสียเลยฮะ เป็นไงต้องอยู่ตรงนี้ฮะไอ้นี่น้องโยมิ ก็เอา มาใส่ของใส่น้องโยมิดีกว่าผมว่า อืมไม่ได้โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งออกมา สกิลไปน้องโยมิ เก้าแสนร้อยหนึ่งล้านแล้วเนี่ย damage ยังไงเฮ้ยโอ้โหไม่ถึงอีกเกมหนึ่งมันก็จะขาดยี่สิบนะแต้มเนี่ย น้องโยมิ damage ไม่ถึงหนึ่งล้านนะได้เก้าแสนสี่ไอ้ยได้แค่เก้าแสนหกเองอะ ไงถึงด่านบอสแล้วหกแสนสี่ไปหนึ่งแสนห้าโอ้ดีอยู่ นั่งหากันต้องห้าแสนไอ้ห้าหมื่นก็ ว่าไหวสบายอยู่มั้ง แต่ world ที่สิบผมอาจต้องไปอัพเวลนะ
出張できました。
อืม
よろしくお願いし
น้องโยมิมาตอนแรก โคเอมา อ่าดัมเบลมา เก็บเลยเมื่อกี้พลาดดัมเบลไปเออ น้องโคเอมาแล้ว ได้สามดาวแล้วรีดาวไป สามดาวไปดีกว่า แต่เกมไลน์มันอาจจะได้โบนัสเพิ่มมาผมว่ารู้สึกเหมือนน่าจะใช่นะ อันอ๋อนี่เป็นเฉย เอมิเลตันมาสามดาวอุ้ยน้องยมอยู่หนึ่งดาวนี่เพิ่งเห็น เออโคเอสามดาวก่อน โยมิ น้องโยมิสามดาวแล้ว น้องไปก่อนเลยวะ รอบท้ายแบบน่าจะน่าจะดันขึ้นได้นะคิวไปน้องโคเอ อีกสอง turn อีกสอง wave ผมต้องเอามันน้องโยมิขึ้นสี่ดาวให้ได้นะ สามดาวแล้ว เอาน้องเอ็มเอ็มเดตันด้วย นี่ไงน้องโยมิสี่ดาวนี้ ใส่ดัมเบลไป เพิ่ม cri rate cri damage โอ้ห้าดาว โอ้โห มีลุ้นหกดาวอยู่นะ น้องเอ็มเดตันไปกิวไป stun สองตัวถือว่า ดีอยู่นะครับ น่าเป็นเท่าไหร่เอ็มเดตันสองแสนเอง อ่ะนี่ต่ำกว่าตัวที่ยังไม่ได้ปั้นเลยเหรอต่ำกว่าน้องคนนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เบดิต้าหนึ่งดาวเองนะไม่ damage แรงอย่างเงี้ยสามแสนไม่ดิสองแสนเจ็ด ยู เอาเอ็มเอ็มเบดิตันแล้วกันนะอุ้ยห้าดาว มีดาวไปหกดาว ไม่หก อ่า cri rate cri damage หมดล็อกเรียบร้อย นะ wave สุดท้ายครับ น้องยอมิมา skill น้องโคเอ skill มีโคเอเล่นน้องโคเอหายไปแบบครึ่งแล้วเนี่ย ง่ายชีเมนต์ปลดล็อก ได้สามดาว โอ้ อ่านงาน New Content Open Dimension อะไรเอ่ย อ่าผมจะลืมอ่าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมนี่ไง ไป world ที่สิบแล้ว มันเหลือไอ้นี่เหรอ มันเหลืออะไรนะ หมดปานกลางไหมอ่ะ เข้าหมด hard มันเล่นเยอะเหมือนกันนะเกมนี้ เพราะว่าคอนเทนต์มีเยอะอยู่นะบางด่านเนี้ย ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ หกสิบหก โอ้ สี่สิบหก ด่านแล้วเนี่ย ถ้าคิด รวมสามอันเนี้ย อ่า โอ้ เริ่มเต้นที่แสนสองนะ เดี๋ยวผมมา ผมว่าผมมาต่อคลิปหน้าดีกว่าครับ เบอร์ที่สิบ โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ให้เพียงเท่านี้นะครับ